เอาละครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bee Chilling ครับ คลิปนี้เนี่ยเราก็จะมา recap นะครับในส่วนของการเล่น Tryndamere ครับ ที่ใช้อาวุธ Darkin นั่นเอง แล้วเปิดเป็น Darkin สอง นะครับ มันจะทำให้ตัวของเราเนี่ยเมื่อทำความเสียหายอีกฝ่ายได้นะครับ มันจะ heal ตัว Little Legend เราด้วยครับ และตานี้นะครับบอกเลยว่า โอ้ผม Mister ร้อยนะครับ จากอาวุธ Darkin นั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมเล่นยังไงนั่นเองครับ
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เปิดเติมเกมใหม่ Teamfight Tactics Mobile ในราคาสุดคุ้ม ถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE พร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Teamfight Tactics Mobile บนเว็บ ซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้เลยพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ยิ่งเติมยิ่งลดแบบนี้ต้อง Richman Shop เท่านั้น
มาดูกันที่augment แรกเลยครับทุกคน เอ่อ ไม่ค่อยมีอะไรดีๆนะครับ ผมน่าจะหยิบเป็น Delay Start ครับ อันนี้คือผมหยิบค่อนข้างบ่อยนะครับ แล้วมันก็ได้ตัวดาวเยอะๆมานะครับ ทำให้ต้นเกมเราเนี่ยค่อนข้างเก่งมากๆครับ เปิดเป็น Invoker ไปก่อน แล้วก็ให้ Blitzcrank tank ตัวเดียวน่าจะเป็น choice ที่ดีที่สุด ส่วนไอเทมเนี่ย ถ้า slam เป็น Nashor นั่นเองน่าจะยังไม่ slam นะครับ แต่เราจะไม่สามารถกดเลเวลได้นะ โอเคครับ แล้วคนแรกที่เรามาเจอนะครับ ก็คือ โอ้โห คนนี้นะครับ opener เป็น Bilgewater แล้ว slam ได้เป็น Kraken Fury แล้วนั่นเองครับ ไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่าครับ เราเป็น Invoker ไอแอนดิเวียเนี่ย มันมี comp พี่จีนด้วยนะ เป็นแอนดิเวียรีโลครับ ผมไปลองเล่นมานะ ก็ มันเล่นยากอะ่ะ เออ ทุกคนเกมต้องอวยนิดนึงมั้ง ผมก็ไม่มั่นใจนะ เดี๋ยวว่างๆ ลองมาทำเป็นคลิปแนะนำให้นะครับ แต่ว่าเอาให้ได้ที่หนึ่งก่อนแล้วค่อยมาทำนะครับ มาที่สองขีดห้าเลยครับ มีทั้งแอดแล้วก็เซนจูนี่ออกมานะครับ แล้วก็ผมกด ห้า ไปเลย เมื่อกี้ผมแพ้ด้วยนะ ขนาดบอร์ดผมอัปเกรดขนาดนี้ผมยังแพ้เลยทุกคน โอเค ผมน่าจะเล่นเป็น Tryndamere เลยนะครับทุกคน เพราะว่าเราหยิบเป็นธนูมาเนอะเรา slam เป็นกุนซูได้นะทุกคน การเล่นแอร์เนี่ยนะครับต้องใส่ไอเทมเป็น สอง ชิ้นนะ โอเคครับ แล้วก็ทำกุนซูไปเลยแต่ว่าเล่นไม่ทันนะ ตอนแรกเนี่ยเหมือน ลังเลอยู่นะว่าจะเล่นฟ้านายดีไหม ถ้าจะเล่น Tryndamere เนี่ยมันต้องถอน belt ย้ายมาให้แอดนะครับ เพราะ เพราะมันจะไม่ได้ Tryndamere มันยังปลดล็อกไม่ได้นะ เออ อันเนี้ย ตอนแรกเนี่ยผมลังเลอยู่ เพราะผมหยิบ Delay Start มา มันควร win streak เว้ยทุกคน แล้วก็เล่นบอร์ดฟ้านายได้ แต่ตรงนี้เนี่ยเหมือน spot ของคนอื่นๆเนี่ยก็ค่อนข้างเก่งนะทำให้ผมแบบโอเค อาจจะเล่นฟ้านายไหมเนี่ยผม scout ดูแล้วนะเฮ้ยผมไม่ได้รวยพอที่จะฟ้านายนี่ว่าอาจจะต้องเล่นเป็นแอนหรือเปล่านะ โอเคแล้วกาเลน drop มาด้วยนะทุกคนเออ กาเลนเป็น defender ครับ ผมก็เปลี่ยนไปเลยแล้วกันนะ เนี่ยผมลังเลมากนะทุกคนมีเงินสี่สิบอ่ะ ผมว่าผมเล่นประกันนะเพราะว่ามันมีวีโก้ด้วยเป็นควิกสไตเกอร์ด้วยครับบอร์ดมันค่อนข้างอวยอยู่ scout ดูนิดนึงสิอ้าวมีคนเล่นนะเนี่ย เอาว่ะแต่ว่าเหมือนเขาเพิ่งเปิดเหมือนกันนะแล้วผมรวยกว่าเขาผมคิดว่าผมน่าจะมีทรง นะครับโอเคครับมาเจอในส่วนของอีสทอลไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่านะครับบาร์สองดาวแล้วใส่เป็น Giant Slayer แล้วเราเป็นกุนซู scaling backline ครับ น่าจะไหวอยู่นะเพราะว่าบาร์ไม่สามารถทำ damage ตัวแทงได้ โอเคได้สอง win streak เข้ารอบมอนครับก็รวยพอสมควรครับได้อยู่ จาก win แรกเราเป็น econ แล้วนะเออเมื่อเราใส่เทมสองชิ้นแบบนี้นะครับเราก็จะได้ทีมดีแมนแล้วนั่นเองครับเดี๋ยวเราไปเล่น slow roll level หกนะทุกคนมาที่สามทีหนึ่งเลยนะครับได้นิโกะแล้วกดเลเวลไปเลยครับเปลี่ยน position ใหม่แล้วกันนะครับตรงนี้ อ่ะการเล่นเราไม่เล่นนะทุกคน โอ้เราได้เงินมา เดี๋ยวเราเล่น slow roll ไปนะตรงนี้จริงเป็นไบอาร์นะอ่ะโอเค roll ไปครับตรงนี้ โกะ อันนี้คือคนที่ชื่อ เอ็ม แซก เนี่ยนะครับเขามา scout ผมด้วยนะเพราะว่าเรา contest กันเนาะ แต่ว่าผมค่อนข้างรวยครับไม่ใช่ในส่วนของ บิววอเตอร์ครับไม่ได้ใส่ item อะไรเลยนะผมคิดว่าน่าจะพอมีทรงละคนนี้กดหกมาด้วยนะ ผมน่าจะไหวครับเพราะว่าผมเป็นกุนซูกับ บี ที แล้วนะ best in slot ของเอ่อทีรีแมร์เนี่ยนะครับอันแรกที่เราควรหาก็คือ คิว เอส นะเพราะว่า ซี ซี เยอะจริงครับงั้นไม่ได้ตีนะ คิว เอ แล้วก็กุนซูนะ โอเคแต่ว่าตรงนี้เราเล่น tempo แล้วก็ slam item ไปให้หมดเลยครับตรงนี้ชนะไปครับสาม win streak นั่นเองฮะ มาดูกันที่อเมนอันที่สองนะครับทุกคนโอมีแชมป์ดุบด้วยครับเอาว่ะ contest แบบนี้ผมยิบแชมป์ดุบแน่นอนครับการันตีให้ฮิตก่อนเขานะแล้วก็ roll ที่เลเวลหกได้ใบอาร์มาแล้วเปลี่ยนเลยนะได้ทีแม็กอีกหนึ่งตัวครับได้อยู่ไม่แย่ฮะโอเคคนนี้ยังไม่ฮิตกดหกมาเหมือนกันหยิบเป็น augment ที่ทำให้ได้สูงขึ้นครับ คิดว่าผมน่าจะไหวอยู่โอเคครับแล้วมาเจอกันเลยกับยอร์เดนครับคิดว่าน่าจะไหวครับ ทีแมนเราสองแล้วนะเนี่ยผม scout ดูเรื่อยๆนะถ้าเขาแบบ roll down เนี่ยผมก็จะ roll แบบเอาสุดๆเลยเห็นไหมผม contest เขาครับต้องเล่นละเอียดนิดนึงนะเนี่ยเขา scout ผมผม scout เขา <laughs> โอเคครับตรงนี้สี่ win streak ครับ มาที่สามสามครับอุ้ยออกอยู่นาร่าด้วยแต่ว่าไม่น่าจะเล่นนะมาดิ นิโกอุ้ยอะไรเนี่ยไม่ออกอยู่นาร่าสองตัวที่เลเวลหกจะรู้ว่าไม่เลี้ยวเว้ยมาดิ contest ก็ contest แล้วได้ดาเว่นมาแล้วครับ drop ได้ฮะ เดี๋ยวเวลหน้าเราจะลงเติมน็อกซันนะ และมาเจอเลยครับคน contest แอดก็ยังไม่สองทีแมนก็ไม่สองครับแล้วเงินเขาค่อนข้างน้อยกว่าแล้วผมมีแชมป์ดุ๊บครับ ถ้าเขาฮิตเนี่ยเขาน่าจะเดือดกว่าผมนะครับแต่ว่าแต่ผมต้องฮิตเร็วกว่าเขาแน่นอนเพราะว่าผมหยิบ econ สองอันเลยอ่ะครับตีครับเฮ้ยไหวมันนะทีแมนกูเนี่ยอึ๊บฮับชุบชับฮึบเอาหวานแล้วไหลเข้าไปครับน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนี่โดนไปก่อนเนี่ยฮะ win streak เข้ารอบ วงนั่นเองนี่ emote สักทีเป็นไง ของในวงตรงนี้นะผมน่าจะเป็นภาพคุมครับอย่างน้อยทำเป็นกากอยอีเวนต์ชาวแล้วก็คิวเอได้ฮะถ้าจะเล่น tempo แบบนี้ไปเลยเราทำเป็นอีเวนต์ชาวได้นะทุกคน แต่เราลังเล โอเคครับไปเรื่อยๆฮะ BeeChilling นิโกออกอีกครับ ผมว่าผมเล่น tempo อย่างต่อเนื่องเพราะว่าผมมีเป็นห้า win streak ผมทำเป็นอีเวนต์ชาวไปเลยครับ โอเคครับแล้วรอบนี้มาเจอ เวลีโลหรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่นะ ทำไมเล่นเคลินสามดาวพี่ เดี๋ยวเขาจะเล่นทีเฮกหรือเปล่าวะ เฮ้ย เฮ้ยแต่บอร์ดผมยืนไม่ค่อยได้แล้วทุกคนชิบหายแล้วเฮ้ยโดนคิลลี่ซูมโอ้โหแล้วก็โดนซีซีเห็นไหมทุกคนโดนวายมันยกก็ดิโอ้โหแล้วเวมันตีฟรีจังตัดตัวหน่อยตัดตัวหน่อยอีกตัวหนึ่งพี่โอเคได้อยู่แต่มันแพ้ดิเฮ้ยคนนี้แม่งโลเหลือสิบบาท เอาอย่างเรื่อง กลับมาเล่าของเราครับก็โลไปเรื่อยครับบอร์ดเราอุ้ยมีเซอร์เวนครับใช้เซอร์เวนได้นะไป เอาแบบนี้ไปก่อนใจร่มๆได้อยู่ อันนี้คือผม position ใหม่ครับไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะแต่เหมือนจะไม่ดีนะโดน target เอาแม่งหันหลังให้ ที พี ครับ รู้ไหวหรือเปล่าเราก็อาจจะไม่ได้เซเกลลิ่งโดน damage ปลา บี ที พอขึ้นมาครับแต่ว่ายังตีเรื่อยๆแล้วหันปลาแรกกันเลยครับโอ้โหไหวเฉยครับแล้วตีครับ บี ที ดูดก็ขึ้นมาแล้ว drop เงินหนึ่งบาทแบบนี้ไม่ต้องขายตัวอะไรดาเวนเอาให้ฮะตรงนี้แต่ว่าไม่มีในส่วนของอีคอนครับห้าสิบบาทกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วฮะกลับมาลอกเราครับนี่โกะสองดาวครับตรงนี้ก็ roll ไปเรื่อยๆฮะ เออเฮ้ยแล้วทีดีแมร์อีกเอาเรื่องนะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดิสามดาวเรารู้เรื่องแล้วมอนตรงนี้ drop มาอยากได้ผ้าคลุมอีกสักอันฮะได้เป็นหมัดครับอาจจะต้อง ทุบสักอันหนึ่งป่าวะโอเคครับและแอสสองครับแอสออกน้อยเหลือเกินนะตัวนี้ครับ ผมใช้ดุ๊บไปเลยดีป่าวะ ผมโลแล้วหาดุ๊บไปเลยดีไหม ผมว่าได้ แพ้ครับ จะเล่นอุ้ยเซเว่นแม่งอัพ โอ้แล้วเงินจมไปอยู่ตรงนั้นกี่บาทน่ะ ปุ๊บ โอเคว้าวพระคุมสวดมนต์ไปเฮ้ยได้เกาะแม่งเซ็งเป็ดโอเค ยังยังยัง ไว้ก่อนโยม แต่มาเจอเลยครับกับยูนาร่าครับตรงนี้เลเวลแปดแล้วโลแล้วด้วยฮะแต่ว่าบอลไม่ได้อัปเกรดเท่าไหร่ใส่กากอยน่าจะได้เป็นสกาเนอร์หรือเปล่าแล้วก็โดนยกอีกแล้วครับ BeeChilling ตรงนี้ target ไปตีครับแล้วอาตาคารมาตีตูดโอ้ยกูโดนอีกแล้วเนี่ยเห็นปะโดนซีซีทุกคนแม่งจะรู้อ่ะ โอ้แล้วโดนยิงโอ้นี้ไม่ดีครับ BeeChilling โอ้โหแม่งโอ้ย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  เดี๋ยวมึงตัดไม่ได้เลยเหรอ นับตลอดนับโอ้โหโดนไปเลยครับเต็มเต็มกี่ตัววันนี้ เจ็ดตัวหรือเปล่า แล้วคนนี้แม่งมียูนาร่าบน bench ด้วยวะ เหมือนผมเลยยูนาร่าที่เรียกหกมาดูกันที่ augment อันสุดท้ายครับ เดี๋ยวเราโลหาอันดีๆ Portable Force เล่นได้ครับ แต่ว่านี่หยิบอัน Darkin ดีกว่าครับ แล้วก็อ่าจริงๆเนี่ยสองอันดีหมดเลยนะ อันหนึ่งกับอันสามนะครับ แต่ว่า meta ที่ผมเล่นเนี่ยก็คืออันแรกดีนะ เออทุกคนยังไม่ได้ nerf นะครับ อันนี้คือ patch เก่านะ แต่ว่าถ้าเป็นปัจจุบันเนี่ยหยิบเป็นอันสามนะครับ โหดจัดตีแบบบึ้มบึ้มตีแบบแรงๆอ่ะเออดิอ่ะโอเคขายแม่งไป เอาไปดิ ผมไปตรงนี้แหละแอดเอิร์ธแม่งค่อยว่ากัน แม่งออกน้อยเหลือเกินแล้วฮีทหมดแล้วครับทางแทงฮะ ได้อยู่ไม่แย่ครับ จะกดเวลเลยวะโอเค แต่ว่าไม่มี คิว เอส เอส นะ ก็อาจจะหนักอยู่นิดนึงนะ และมาเจอเลยครับ คนนี้เล่นเป็นเฟลยอร์ดยูนาร่าครับทุกคน เอาดิ ไปครับ ครับจบทีเดแมเราเดอะดักกินโบตีแล้วทำความเสียหายเป็น เอ ดี ครับ ถ้าครบแล้วนะปั๊บปั๊บแล้วเป็นกุนซู แต่ว่าเนี่ยมันโดน target ได้แล้วมันโดนยิงไปแล้วฮะอึ๊บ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 โอเค ได้อยู่ กลับมารอบของเราครับ ผมว่าผม simple เลย ไปเซเว่นอึ๊บจบบอร์ดแล้วบอร์ดเนี้ยมันเล่นง่ายทุกคนมันจบที่เลเวลเจ็ดแหละ ขึ้นเวลได้เดี๋ยวผมเติมอาร์ท็อกแต่รอบนี้ครับมาเจอเวลีโลฮะอุ้ย item แม่งใช่เลยแต่ว่ามันจะตายแล้วเนี่ย เอาดีตีครับทีเมฟอร์ฟี่ตีครับตีอุ้ยแต่ว่าหันหลังแบบนั้นโดน target หรือเปล่าทีเมเราฟาดไปที่นอร์ดิรุสก่อนครับปัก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 ก่อนนี้ไม่มีซีซีด้วยดูเรื่องปัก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 แล้วเรียบร้อยครับ ไปก่อนเลยครับ ไม่ได้ใช้ตังค์ด้วยฮะเขาไม่ใช้ตังค์วะโอเคฮะของในวงตรงนี้นะ เราเอาเป็นเบียร์แล้วกันนะ แล้วก็ได้เป็นในส่วนของออนด้วยน่าเล่นว่ะ แต่ว่าไม่เอาแล้วกันนะ ผมจะได้อาร์ท็อกนะ ผมทำคอร์สรอเลย ไป แล้วรอบนี้ครับมาเจอยูนาร่าที่เป็นสกาเนอร์แล้วมีเซตแล้วใส่โชจินครับ ไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่าจะโดนซีซีจังหวะหนึ่งไหมน่าจะโดนแหละนะ ดูทรงแล้ว โอ้ ตีครับ ตี ตี โอเคครับ ไหล เอ้ย เนี่ย โดนซีซี ว่าได้ตีอยู่ ได้ตีอยู่ ต้องห้ามแบบโดน chain ซีซีอ่ะ แบบซีซีไม่หยุดอ่ะทุกคน มันจะแบบเล่นยาก แต่ตรงนี้เรายังได้ตีอ่ะ โอเค ผมขายดาวไม่ทำ econ เราขึ้นเวลฮะ และคนนี้ โอ้โห ผมฮิตไปหมดแล้ว เขากดเลยเวลเจ็ดเลยนะ ผมผมว่าเขาน่าจะเฟกแล้วแหละนะ เพราะเขาลงยูนาร่าเลยครับ โอ้โห แล้วมาเจอบอร์ด meta ครับ ที เอช แล้ว position BeeChilling อาจจะไม่ได้ดีเท่าไหร่ ไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่าครับ ตรงนี้ขายดาเวนทำ econ ได้นะ โอเคครับแลกไปเลยฮะตีติดแล้วโดน ซี ซี ครับไหวไหมแล้วไหลไปที่ ที เอ ครับยังดูดเลือดกลับมาเนี่ย เนี่ยทีเดแมนมันตบ ที เอ เป็นลูกนี่นี่นี่ เรียบร้อยเลยไปครับผมว่าผมขายลาเว่นทำมีคอนสี่สิบซีวิสตรีครับเอาเรามอนโอเคมอนตรงนี้ drop item เป็นอะไรเรายังไม่มีตัดฮิว ว่าได้อยู่ ของตรงนี้เป็นอะไรวะเนี่ย เงินเหรอ อ่าทำซันไฟไปเลยนี่เป็นกุซูหรือเปล่า โอเคกุซูแล้วกันคัดอะไรไม่ดีครับกดเลเวลไปเลยฮะ โอเคโซอี้ เอาแบบนี้แล้วกันแล้วทำกุซูไป เพราะว่าชนะมันจะได้มีสามสิบเนาะเดี๋ยวรอลงอาร์ท็อกนะครับทุกคน เรื่องเราบึ้มบึ้มโอเคครับมาเจอยูดาร่าเฟลยอร์ครับทิ้งหมดแล้วเนี่ยนะ ไอลิซันด้าเนี่ยมัน burst เราตายได้อยู่เนี่ย ไปครับตี หันหลังหันหลังตีตีตี ยังไงไหลไปได้แล้วพี่มันแรงนะ มันแรงนะจ๊ะ โอ้ดอกเงินด้วยครับดาเวนเอาให้โอเคครับแล้วไหล ไหลแล้วเรียบร้อยครับ จะได้อาร์ท็อก มาดิ นี่ครับ ไปครับฮิตเป็นบ้านเป็นหลังหมดแล้วครับมาดิ Darkin ทูฮะ จริงๆคือหาออนมาเวลหน้าได้แล้วให้มันปงปงปงนะ เผื่อได้เป็น Darkin สามนะครับ โอเคครับแล้วผมเปิด Darkin สองเนี่ยเดี๋ยวผมจะดูดเลือดบึ้มบึ้ม ขึ้นมาจากการทำความเสียหายกับอีกฝ่ายด้วยนะ ขึ้นเวลหน้าได้เนี่ยเติมสี่ Slayer โอเคครับแล้วมาเจอคน contest เรานะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูว่าไหวหรือเปล่าครับผม position ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ตีครับตรงนี้ เนี่ย position โดนเขา target ก่อนนะแล้วผมตีติดแทงครับ จริงๆมัน position ดีแหละแต่ว่า ตัวผมเดินขึ้นเร็วกว่าเขานิดหนึ่งเนาะ เราก็เลยหันหลังครับแต่ว่าเรายังมีกุนซูให้อาร์ทอก ตอนนี้เราเลือดเจ็ดสิบสี่ครับนี่ฮิวขึ้นมาเป็นเจ็ดสิบแปดครับไปครับฮิวเรื่อยๆ Mister ร้อยรอคุณอยู่ฮะ ได้แอดมาเก็บก่อนก็ได้ครับแต่ว่าไม่มีของไม่จำเป็นแล้วแหละนะ แล้วรอบนี้ครับมันเจอบิลวอเตอร์ครับไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่าโอ้โหเป็นวิฟอร์จูนที่ใส่ไอ้นี่ด้วยนะหลุมดำเอ้ยหลุมไฟหลุมดำอะไรโอ้แล้วก็หันโดน target แล้วก็ทุบใส่ฟีดไปก่อนแล้วก็ฟีดโดดออกมาครับตรงนี้อาร์ทอกเราเป็นกุนซูอ่ะเป็นไง สเกลอ่ะบอร์ดสเกลนี่ไงเราเรียบร้อยดิ แปดสิบสองครับเริ่ม BeeChilling ของในวงตรงนี้ ผมที่เป็นไททัน เฮ้ยไปแล้ว กุนซูอีกอันหนึ่งมาละเอาอะไรดีอยู่เนี่ย ไปครับสองคุณซู ใส่ไปเลยครับ และมาต่อกันเลยครับคนนี้เลเวลเก้า กำลังจะ cap เป็นไอโอเนียฮะดีเจนนะ แต่ว่าบอร์ดยังไม่ได้ cap ครับมีเคนเน่กับเซนนาแล้วแต่ว่ายังไม่สองดาวครับอาร์ทอกไหลไปตรงนั้นแล้วก็ทุบทุบทุบใส่ฟีดกุนซูสเกลลิ่งทุบทุบทุบ ไปครับแล้วก็ไอ้นี่ตีติดแทงอยู่ฮะดูอาร์ทอกดูอาร์ทอกอาร์ทอกฟื้นขึ้นมาครับเอาว่ะไปดิ เลือดแปดสิบหกครับแปดวิสตรีครับผมใจล่มๆฮะ นี่ไงคนนี้เขาเป็นเป็นยูนาร่าสองดาวเฉยเลย และมาต่อเลยครับคนนี้เป็นตัวปลอมครับแต่ว่ายูนาร่า cap แล้ว สองดาวฮะแล้วก็ไอ้นี่ cap แล้วด้วยนะไอเซอร์เวนสองดาวแล้วด้วยวะ ตีครับไม่รู้ไหวหรือเปล่าแต่ว่าเป็นตัวปลอมคิดว่าน่าจะมีทรงและทุบและทุบและทุบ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 โอเค เกือบตายอยู่นะไอ Tryndamere ผมเนี่ยชนะไปครับเก้าวิสตีกลับมามีเลือดเก้าสิบแล้วครับเขาโฟฮะ โอเคแล้วได้อาร์ทอกอีกหนึ่งตัวได้ดาวเวนแพนรอเล่นเป็นเบลเวตฮะ มันมังกรตรงนี้ได้อีคอนมาผมกดเวลแน่นอนถูกปะ โอเคได้อยู่ ไปครับ ไปกดเวลอันนี้ได้อะไรเนี่ย โอเคดาเวนทูเบลเวต เซอร์เวน โลครับอ่ะเบลเวตอัพครับสี่เซเลเยอร์แล้ว โลอาร์ทอกทูหน่อย อาร์ทอกทู ไปฮิตหมดฮะรอขึ้นเวล เห็นตรงนี้ เปลี่ยนไอเทมได้ครับแต่แอนแล้วกัน ก็เป็น อย่างละสองปะล่ะ
Purge the void from this world.
โอเคผมเป็นกุนซูเบลเวตสองอันเลยนะ เพราะว่าตัวมันตีไกลแล้วมันเป็น scaling ปะกุนซูน่าจะดีกว่าอาร์ทอกปะ เออ ว่าน่าจะได้อยู่ ปึ๊บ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 ไปครับเบลเวตแล้วไหล โอ้โหแล้วโดนเต็มบอร์ดไปเลยฮะคนนี้ จริงๆกุนซูสองอันอาร์ทอกก็ได้แหละทุกคนแต่ว่าเบลเวตมันเป็นตัวตีไกลอ่ะ เรื่องเก้าสิบเก้าแล้วทุกคนเป็นไงสิบวิสตรีครับผม นี่เปลี่ยนได้จะต้องเวลหน้าหรือปะเก็บ ไปต่อกันเลยครับกับคนนี้กำลังใช้เป็นดีเจเนอรี่ครับเซนาสองดาวแล้วเคนเนนยังไม่สองเก็บเคนเนนไว้ก่อนฮะ แล้วทาริกเป็นตัวแท้งเซตสองดาวแล้วด้วยครับแต่เรามีเบลเวตครับเป็นใจแอนครับน่าจะลายฟลายได้เร็วแล้วก็เป็นสองคูณซูด้วยแล้วตัวซีซียกขึ้นไปก่อนครับแล้วก็ตีไปที่ยูดาร่านี่ครับตายไปแล้วก็ทำความเสียหายครับตรงนี้ ลุมไปเลยครับแล้วเรียบร้อยเลยครับ เอาอ่ะ Darkin two ครับแล้วเลือดร้อยครับ จบเลือดร้อยครับ เป็น Mister ร้อยแบบแปลกๆนิดนึงนะ ไม่ใช่ร้อยตั้งแต่แรกแต่ว่า Darkin เอาให้นะ เออ โอเคครับ ก่อนจะจากกันไปนะ ถ้าใครมีคำถามสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับทุกคน แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยครับ จะได้เจอกันบ่อยๆนะสำหรับตอนนี้ขอตัวไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ Have a chill day ครับ สวัสดีครับอ่ะเดี๋ยวก่อนทุกคนมี trick โคตรง่ายจาก LDPlayer มาฝาก ที่ช่วยให้ภาพเกมบนคอมของคุณคมขึ้นแบบเห็นผลทันที และยังปรับเป็นโมเดล iPad ได้ด้วยนะครับ เวลาเปิดช็อปหาตัวละครด้านล่างเนี่ย จะได้สบายตาขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง โดยขั้นตอนก็ง่ายๆครับ เพียง หนึ่ง เข้าไปที่การตั้งค่า LDPlayer คลิกที่การแสดงผล ความละเอียดขั้นสูง ปรับแต่งแล้วตั้งตามจอของตัวเองได้เลยครับ แบบนี้ภาพก็จะชัดไม่ยืดไม่แตกแล้วก็ดูโปรขึ้นแบบทันทีครับ ถ้าอยากได้แบบ iPad ก็ไปที่การตั้งค่าเหมือนเดิมกดโมเดล แล้วก็ปรับแต่งครับ แล้วตรงผู้ผลิตเนี่ยให้พิมพ์ว่า iPad จากนั้นกดบันทึก เท่านี้เนี่ยเกมก็จะ render แบบ Feel iPad ได้ช็อปด้านล่างแล้วนั่นเองนะ ถ้าเพื่อนๆสนใจดาวน์โหลด LDPlayer ก็สามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้ description ได้เลย